ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตประจำวัน ทุนทุนนโย ไสยโสโหติ ทุนนโยไสยโสโหติ ทุนนโยไสยโสโหติ คนพาลมักเห็นผิดเป็นชอบ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศวันประจำวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม สำหรับวันนี้แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ของประเทศไทยเราก็อยู่ทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก คือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร แทนค่าด้วยสีเหลือง ได้แก่ สิบ จังหวัดภาคใต้นะครับผม ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สำหรับฝั่งอ่าวไทยนะครับ สำหรับฝั่งอันดามัน ได้แก่จังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณช่องแคบมะละกามีแนวโน้มเคลื่อนออกไปทางเกาะเกาะสุมาตราทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม สำหรับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีหมอกในในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผม สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบน มีการสะสมฝุ่นละออง หมอกควันเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอย บริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบว่าคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลาง ลักษณะอากาศทั่วไป คาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคสำหรับทางภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราเคลื่อนลงมาดู เราเลื่อนข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีการคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม และวันที่ แปด ธันวาคม เสาร์อาทิตย์นี้ กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝน เล็กน้อยนะครับผม มีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนวันจันทร์ที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีท้องฟ้า ปลอดโปร่งนะครับผมมีฝน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนวันอังคารวัน พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคมกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีท้องฟ้าโปร่ง มีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับสำหรับการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของบริเวณกรุงเทพมหานครคือตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ หก ธันวาคมจนถึง เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมก็พบว่ากรุงเทพมหานครไม่มีพื้นที่บริเวณฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ไม่มีบริเวณพื้นที่ฝนตกปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการตกของฝนโดยวิเคราะห์โมเดลฝนแบบ ย่อๆก็พบว่าส่วนใหญ่ประเทศไทยเรามีฝนอยู่ทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ทางภาคเหนือก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงวันนี้โดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาครับสำหรับทางภาคเหนือเป็นเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยกระจายเป็นหย่อมๆนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนส่วนทางภาคอื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางกลุ่มเมฆฝนทางภาคใต้นั้น ก็จะเริ่มหนาแน่นมากขึ้นในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึงช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมโดยเฉพาะบริเวณแถวจังหวัดตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสทั้ง และก็ทางฝั่งอันดามันก็จะเริ่มบริเวณจังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่บริเวณที่มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นวันนี้ จนถึงปานกลางค่อนข้างหนาแน่นจนถึงปานกลางนั้น จะอยู่ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบหกนาฬิกานะครับและหลังจากนั้นกลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวหรือเจือจางลงแต่ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคใต้ฝั่งด้านล่างนะครับโดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส สำหรับฝั่งอ่าวไทยแล้วก็จังหวัดกระบี่จนถึงจังหวัดสตูลแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแล้วหลังจากช่วงเวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบหกนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่หลังจากนั้นกลุ่มเมฆฝนก็จะตกอยู่ตามแนวชายฝั่งของอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้แบบสรุปเป็นภาพรวมนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ยอดดอยมีอุณหภูมิมีอุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ยอดภูมี อุณหภูมิประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับทางภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้อง กล่าวโดยภาพรวมของประเทศไทยเราทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล และภาคตะวันออก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะ มีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนจะตกอยู่ทางภาคใต้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอจบจบการพยากรณ์อากาศและรายงาน อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ให้กำลังใจทีมงาน กดแชร์กดกดแชร์กดชอบสำหรับคลิปต่างๆของการพยากรณ์อากาศของลุงหนวดและทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม